ตัวอย่างนะครับ เส้นตรง แอล หนึ่ง แอล สอง แอล สาม และ แอล สี่ ตัดกันที่จุดใดบ้าง จงหาพิกัดของจุดเหล่านั้นนะครับ จากรูปเนี่ยนะครับ จากรูปกราฟนะครับ นักเรียนจะเห็นนะครับว่ามีเส้นตรงอยู่ทั้งหมดสี่เส้น แล้วก็ตัดกันนะครับ เส้นตรงมีดังนี้นะครับ ตรงนี้คือ แอล หนึ่ง นะครับ อันนี้คือ แอล สอง อันนี้คือ แอล สาม และตรงนี้ก็คือ แอล สี่ นะครับ มีอยู่สี่เส้นนะ แล้วก็มันก็จะเกิดจุดตัดต่างๆนะครับ ก็มีจุด A นะครับ จุด B จุด C นะครับ แล้วก็จุด D นะครับ แก้ตรงนี้นิดนึงให้เป็นจุด D ตรงนี้จุด D นะครับ โอเคนะครับ โจทย์ต้องการถามหานะครับ จุดที่ตัดกันและจุดตัดกันนั้นมีพิกัดอย่างไรนะครับ ข้อแรกเนี่ยนะครับ เส้นตรง แอล หนึ่ง ตัดกับเส้นตรง แอล สอง ที่จุดไหน แอล หนึ่ง คือเส้นนี้นะ แอล สอง คือเส้นนี้ ตัดกันที่จุด B ถูกนะ อ่ะ ตัดกันที่จุด B โอเค เรามาหาพิกัดของจุด B กันนะครับ ว่าจุด B เนี่ยจะมีพิกัดเป็นอะไร โอเค วิธีการเราก็ทำเหมือนเดิมนะครับ ถ้าต้องการหาตัว x นะครับ ก็ลากเส้นตามแนวนอน ตัว y ก็คือลากเส้นตามแนวตั้ง แล้วเราก็นับช่องนะครับ ถ้าเป็น x ก่อนนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับ แต่มันอยู่ฝั่งซ้ายต้องเป็นลบเจ็ด โอเค ค่าของ y บ้าง หนึ่ง สอง สอง นะครับ ลงมาข้างล่างเป็นลบสอง โอเค ฉะนั้นนะครับ พิกัดของ b ก็คือ ลบเจ็ด นะครับ แล้วก็ลบสอง อ่า มาดูต่อนะครับ แอล หนึ่ง กับ แอล สาม นะครับ ตัดกันที่จุดใดนะครับ แอล หนึ่ง คือเส้นนี้ แอล สาม คือเส้นนี้ ตัดกันที่จุด A นะครับ อ่ะ มาดูพิกัดว่าพิกัดของ A มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ นี่นะครูเขียน ฝั่งนี้ละกัน อ่ะ ดูค่า x นะครับ ค่า x ลากตามแนวนอน ค่า y ลากตามแนวตั้ง x นับ หนึ่ง ต้องเป็นลบหนึ่ง y นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ มีค่าเป็นบวกสี่ โอเค ก็ได้จุดออกมาแล้วนะครับ ก็คือลบหนึ่งกับสี่นั่นเอง ถัดมานะครับ แอล สอง กับ แอล สี่ นะครับ ตัดกันที่จุดไหน แอล สอง คือเส้นนี้ แอล สี่ คือเส้นนี้นะครับ ตัดกันที่จุด C เราก็มาหาพิกัดของ C ตัว x ตามแนวนอน y ตามแนวตั้ง มาดู x ก่อนนะครับ หนึ่ง สอง ทางด้านฝั่งซ้ายเป็นลบสองนะครับ มาดูค่า y นะครับ ลงมาข้างล่างนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีค่าเป็นลบหก ตรงนี้จุด C นะครับ มีค่าเป็นลบสอง แล้วก็ลบหก ข้อที่สี่นะครับ แอล สาม ตัดกับเส้นตรง แอล สี่ ที่จุดใดนะครับ แอล สาม ก็คือเส้นนี้ แอล สี่ คือเส้นนี้นะครับ ตัดกันที่จุด D ตรงนี้เปลี่ยนเป็น D นะ อ่ะ มาหาพิกัดนะครับ ค่า x แนวนอน ค่า y แนวตั้ง นับ หนึ่ง สอง เป็นลบหรือเป็นบวก เป็นบวกสองนะครับ บวกสองนะ ค่า y นะครับ แนวตั้ง หนึ่ง สอง ลงมาข้างล่างเป็นลบ ลบสอง ฉะนั้นนะครับ จุด D มีค่าเท่ากับ สอง แล้วก็ลบสอง